ครับสวัสดีครับผมโกโก้มรัตนบัณฑิตครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ก็ตั้งแต่ต่อยวันเสร็จก็ซ้อมมาเรื่อยๆครับ
ก็ซ้อมเลยไปซ้อมอยู่ไหนตอนนี้
อยู่มนพยิมครับ
อยู่ที่
เชียงใหม่ครับ
อ๋อก็อยู่กับพวกซื่อสัตย์มีใครช่วยเป็นผู้บังซ้อมบ้างยันเยอะไหม
ก็มีซื่อสัตย์ชันคิดครับ
อ๋อพวกนักมวยที่พวกกันช่วยกันตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วก็
ใช่ เข้า30แล้วครับ
สูงเท่าไหร่
167ครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
58
มวยสไตล์
ฝีมือครับแข้งซ้ายครับ
วันนี้มาเจอรุ่นน้องนะแปรยิ้มเคยต่อยกับน้องไหม
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมต่อยน้องมายัง
ศึกษาครับเขาเป็นมวยเข่าครับ
น้องมวย วันนี้เจอรุ่นน้องวางเกมวางแผนไงดี
ก็ต่อยตามสไตล์เราครับ
มีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุฒิขึ้นไปทีเนาะล่าสุดต่อยไปที่
ใช่ครับ วันครับ
วันต่อยวันมาเป็นไงบ้าง
ต่อยกับวันชัยน้อยครับมัน
เป็นไงวันนั้น
ตอนนั้นแพ้คะแนนครับ
แพ้คะแนนวันนั้นเวทเท่าไหร่3 ยก
118ครับ
118ก็เวทนี้เลยแต่วันนี้มา5
ครับ
ยกเนาะ เมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้เกินเท่าไหร่
เจอมันปอนด์กว่า
ก็เดี๋ยววิ่งอีกชุดหนึ่งร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ก็เกือบเต็มร้อยแล้วครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ใช่ครับ
วันนี้พอมาแจ้งเกิด5 ยก
ใช่ครับ
เอาชนะนะคุมมากี่กิโลไฟนี้ก็
ก็ประมาณ4 โลว่างครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ก็
หลักร้อยบวกร้อยบวกแล้วคนจังหวัด
หลอกร้อยอยู่ ครับ สุรินทร์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไฟต์นี้ผมเต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้คู่เอกช่อง 3วันนี้ขอโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
โอเค
เสียพยัคฆ์ลานาวุฒิครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
เดือนกว่า
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ลานา
อยู่ที่จังหวัด
พัทลุงครับ
ก็อยู่ที่เดิมเลยมีใครช่วยเป็นผู้บังซ้อมเราบ้าง
ก็มีพี่เพื่อน
ตอนนี้เราอายุ
15
สูงเท่าไหร่แล้วครับ
162
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
42ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
แค่
ครบเครื่องเลย
ครับ
วันนี้เราต้องมาเจอคู่ปรับเก่าใช่ไหมเนี่ยเพชรเคียนชาเคยต่อยกันมากี่ครั้ง
4 ครั้งครับ
4 ครั้งนี่ครั้งที่5 4 ครั้งผลไปไงครับ
ชนะ2เสมอ
1แพ้
แพ้
1วันนี้มาเจอไฟที่5 คิดว่าวันนี้เอาชนะก็ได้อีกไหม
ครับ ชนะได้
เฮ้ยแต่ประมาทไม่ได้นะ
ครับ
ทุกครั้งต่อยกันนี่ช่างต่อยหรือปล่อยต่อย
ช่าง
ช่างต่อยต่อยเวทกันประมาณเท่าไหร่
ประมาณ39
39วันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่
40
40เขามวยสไตล์
แข้ง
วันนี้มาเจอกันใหม่คิดว่าวันนี้ก็เอาชนะได้เหมือนเดิม
ครับ ได้
ล่าสุดต่อยใครมา
ทุ่งหลวงเล็ก
ที่
ที่สตูลครับ
อันนั้นช่างต่อยหรือปล่อยต่อย
ปล่อยครับ
เป็นไงบ้าง แพ้คะแนนเหรอวันนี้เลยกลับมานี่มาเจอคู่ปรับเก่าเนาะ
ครับ
มาแจ้งเกิดที่นี่เอาชนะย้ำด้วย
ครับ ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
2 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
30 กว่า
คนจังหวัด
พัทลุงครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากเชียร์แต่พยัคฆ์ด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
วัน นี้ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ
ครับผมเรือฟ้าสายเตสตู
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
2-3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ไม่ใช่เจ็บครับ
อยู่ที่เพชรบุรีที่เดิม ใช่ไหมมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างตอนนี้
เพื่อนพี่ๆนะครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
15
สูงเท่าไหร่ครับ
150
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
42 43ครับ
มวยสไตล์
ฝีมือครับ
วันนี้เราต้องมาเจอกับปาเกียวเนาะ เคยต่อยกับปาเกียวไหม
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งกันต่อยปาเกียวยัง
ครับ
เขามวยสไตล์
ฝีมือครับ
วันนี้เจอปาเกียววางเกมวางแผนไงดี
เราดูบนเวทีครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
จำไม่ได้ครับ
<laughs> นานแล้วเหรอหยุดไปกี่เดือน
ประมาณเดือนสองเดือน
อันนั้นวันนั้นแพ้หรือชนะ
น่าจะเป็น
แพ้แล้วก็หยุดไปแล้วนี้กลับมาใหม่เนาะวันนั้นต่อยอยู่เวทเท่าไหร่ประมาณ
น่าจะ40
วันนี้ต่อยเวทที่
40.5
40.5 เมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
เกินนิดหน่อย
.2 ใช่ไหมเดี๋ยวยืดเส้นยืดสายหน่อยเดียวก็น่าจะผ่านเนาะร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ 100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาเอาชนะนะ
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
โล2 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด ประมาณ
40ครับ
คนจังหวัด
อุบลครับ
เด็กอุบลอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากเชียร์ผมด้วยนะครับเต็มที่แน่นอนครับ
ฝาก วัด อ่ะขอโชคดีก่อนครับไปเลยครับ
สวัสดีครับผมสายสงคราม NF ลูกสวนครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
เป็นเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ลูกสวนครับ
มีใครเป็นผู้บังคับซ้อมเราบ้าง
เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆที่ค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
26ครับ
สูงเท่าไหร่
165ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
53ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ไฟเตอร์ครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับยอดตะวันฉายนะเคยต่อยเขาไหม
ใช่ครับ ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยแล้วรู้ไหมเขามวยสไตล์อะไร
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอเขานะวางเกมวางแผนไงดี
ดูกันที่บนเวทีครับ
ล่าสุดต่อยไหนมา
ตะวันนาครับ
วันนั้นต่อยกับ
ตะกั่วป่าครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนนครับ
พาไปคะแนนวันนั้นเวทเท่าไหร่
112ครับ
112วันนี้ต่อย106เนาะเมื่อเช้าชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ใช่ ผ่านครับ
ผ่านเรียบร้อยร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมเอาชนะเอาค่าย
พร้อมครับ
คุมมากี่กิโล
ประมาณ 3-4 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
20 กว่าไฟต์ครับ
คนจังหวัด
คนสปป.ลาวครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อยอะ
ฝากแฟนคลับฝั่งลาวและฝั่งไทยช่วยเชียร์ผมหน่อยครับ
วันนี้เต็มที่
เต็มที่แน่นอน
อ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ
สวัสดีครับผมเพชรเกียรติเพชรชุมทองครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
1 เดือนเต็มครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรชุมทองครับ
อยู่ที่
สุราษฎร์ครับ
อยู่สุราษฎร์เลยอยู่นั่นมีใครเป็นผู้บังคับซ้อมเรามั่ง
มีพี่ๆเพื่อนๆ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
14ครับ
สูงเท่าไหร่
161ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
43ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เขาครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับ เทพมณีเนาะเคยต่อยเขาไหม
คือ
กี่ครั้งละ
หนึ่งครับ
วันนั้นต่อยกันที่
ไปที่แถวบ้าน
เป็นไงบ้าง
ชนะ
เคยชนะเขามาอันนั้นช่างต่อยหรือปล่อยต่อย
ไปครับ
อ๋อวันนี้มาช่างต่อยให้เขามาแก้มือที่ช่อง3นี่เนาะคิดวันนี้เขาแก้มือเราได้ไหม ฮะ
ไม่ได้ครับ
ย้ำเลยเหรอวันนี้ต่อยเวทกี่กิโล
40ครับ
40แล้วล่าสุดเราต่อยที่ไหนมา
ไปกับเขา
ต่อยเขาเนี่ยเหรอออกมาแก้มือนี่เลยเมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ผ่านพอดีครับ
มาพอดีผ่านเรียบร้อยร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะเขาเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโล
ประมาณ2 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ตอนมา
คน
13 14ครับ
จังหวัด
สุราษฎร์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อยอ่ะ
ฝากเชียร์เพชรเจนราด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะอ่ะโชคดีก่อนครับ
สวัสดีครับเจอตะวันใจศรีสตุลาครับ
หรือว่าชื่อเดิมเราชื่อ
ยอดบัวงามครับ
เปลี่ยนชื่อใหม่เลย
ใช่ครับ
ไฟนี้ซ้อมมากี่วัน
ใช่ไฟนี้ก็3 อาทิตย์ได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เอมี่มวยไทยครับ
อยู่ที่ นวมินทร์
นวมครับ
กรุงเทพเรานี่เองมีใครเป็นคู่ป้องซ้อมแล้วมั่ง
มียอดปัตตภีแล้วแดงครับ
กับเพื่อนพี่ๆในค่ายเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ใช่ 19ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
160ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมวยสไตล์อะไรครับ
52ครับ มวยฝีมือ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับ ชัยสงครามเนาะ
ครับ
เคยต่อยเขาไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ก็ดูอยู่ครับ
เขามวยสไตล์อะไร
มวยเดิน
วันนี้มาเจอเขานะวางเกมวางแผนให้ดี
ครับ ก็ตัดสินใจครับ
ตามสไตล์แล้วเนาะล่าสุดต่อยไว้ที่
ที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับ
เกาหลังเลยครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
106ครับ
106วันนี้ต่อยเวทเดิมเลยเมื่อกี้ชั่งแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ ก็อยู่ครับ
จุด 4เดี๋ยวยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
ก็เป็นเบอร์
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับ ครับ
คุมมากี่กิโล
3 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
50ออกครับ
คนจังหวัด
นราธิวาส
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อยอ่ะ
เที่ยงนี้ก็ขอเชียร์ผมด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะ
เต็มที่นะครับ
อ่ะขอโชคดีก่อนครับไป
สวัสดีครับผมไปยิ้มสาวบุญมีฤทธิ์ครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาเดือนกว่าๆครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สาวบุญมีฤทธิ์
ก็อยู่ที่เดิมแถวปิ่นเกล้าเนาะแล้วมีใครช่วยเป็นผู้ฝึกซ้อมไฟนี้
ครับผม ก็มีบุญโชติมีพวกปารีพวกอนุมานพวกนี้
กับเพื่อนพี่ๆน้องในค่ายช่วยกัน
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วแบบ
23ครับ
สูงเท่าไหร่ละ
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
57 58
มวยสไตล์
ครบเครื่องครับ
วันนี้มาเจอรุ่นพี่นะโกโก้ไม่เคยต่อยกันบ้างเคยไหม
ครับ ไม่เคย
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมต่อยพี่ก็ยัง
ก็ศึกษามา
เขามวยสไตล์
มวยฝีมือมวยซ้าย
วันนี้เจอรุ่นพี่นะ
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็เรื่อยๆก็แก้เกมบนเวทีไปทีนิด
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ล่าสุดต่อยไว้ที่เนี่ย
วันนั้นต่อยกับ
เพชรแสคม
เป็นไงบ้าง
ก็ชนะลงมา
ชนะคะแนนไป
ครับผม
วันนั้นเวทเท่าไหร่ต่อยอยู่
122
122วันนี้ต่อย 118บีบไหม
ครับผม ก็น้ำหนักปกติครับ
ขอพอดีเมื่อเช้าสอบหนักยาง
ก็สอบเลย
เป็นไงบ้าง
เกินจุดสี่
ขอเดี๋ยวยืดเส้นยืดสายหน่อยเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับผม 100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะใครเหมือนเดิม
ครับผม
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ก็3-4 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ก็60กว่าไปได้
คนจังหวัด
นครศรีธรรมราชครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็พี่น้องไปไกลใจเพิ่งกับคืนนี้เต็ม เที่ยงนี้เต็มที่แน่นอนครับผม
วันนี้คู่เอกช่องสามนะอ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับผม ครับ
สวัสดีครับผมปาเกียวบูมเอกเซียนครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
2 อาทิตย์กว่าๆครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายของพ่อครับ
อยู่ที่
ชลบุรีครับ
อ๋อไปอยู่ที่นู่นเลยแล้วที่นั่นมีใครเป็นผู้ป้องซ้อมแล้วมั้ง
ก็เพื่อนๆพี่ๆในค่ายครับ
ก็พวกช่วยกันนะเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วปะเกียว
ใช่ครับ 15 ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
152
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
42 โล
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครบเครื่องครับ
วันนี้มาเจอใครรถแข่ง
ใช่ครับ
เคยต่อยกับเขาไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ใช่ ศึกษามา
เขามวยสไตล์อะไร
ก็ฝีมือดุดันครับ
วันนี้มาเจอรถแข่งนะวางเกมวางแผนไงดี
ก็รอลุ้นบนเวทีครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่ ตะวันนา
ตะวันนา
วันนั้นต่อยกับ
ต่อยกับสลันชัยครับ
เปมั่งวันนั้น
ก็ชนะคะแนน
ชนะคะแนนมาเนาะวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
วันนั้นเวท40 โล
วันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่
40 ครึ่ง
ก็เพิ่มมาครึ่งกิโลเมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงมั่ง
ก็ สอบก็ผ่านมา
มาผ่านเรียบร้อยร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็เกิน100ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับค่ายเนาะ แล้วอย่างวันนี้ต่อยกลางวัน
ครับ
เคยต่อยกลางวันไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยเหรอแล้วปรับการซ้อมยังไงอ่ะ
ใช่ครับ ก็ซ้อมเย็นเย็นหน่อยครับ
ก็คือมาปรับเวลาเข้า
ซ้อมเร็วขึ้น
อ๋อแต่ก็ไม่มีปัญหาเนาะ
ใช่ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
วันนี้ก็สบายสบายครับปล่อยมาไม่
ปล่อยมาเลยต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
40 ครั้งครับ
คนจังหวัด
ชัยภูมิครับ
เด็กชัยภูมิอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็ฝาก FC แฟนคลับติดตามด้วยนะครับวันนี้ผมจะทำให้เต็มที่ครับเกิน 100แน่นอนครับ
วันนี้ปวดหัวคู่แรกช่องสามนะขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับ
สวัสดีครับบิ๊กบูมชอแชมเปี้ยนครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
2 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรเกียรติเพชรครับ
อยู่ที่เพชรเกียรติเพชรมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั่ง
ก็เพชรเดือดสเนเปอร์แล้วก็พี่ๆครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
17ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
168ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมวยสไตล์
54 55 ครบเครื่องครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับกะเหรี่ยงไทยนะไม่เคยต่อยกันนะ
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์
บู๊ดุดันครับ
วันนี้มาเจอกะเหรี่ยงไทยวางเกมวางแผนไงดี
ก็ต่อยตามสไตล์ครับ
ล่าสุดต่อยไหนมา
ที่ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
โรเบิร์ตครับ
เปมั่ง
ชนะครับ
ชนะคะแนนอันนั้นเวทเท่าไหร่
115ครับ
115วันนี้ต่อย116เมื่อเช้ามาลดเท่าไหร่
.8ครับ
.8 นี่ผ่านเรียบร้อย
เรียบร้อย
ร่างกายตอนนี้
เต็ม 100%
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายนะ
ครับ
คุมมากี่กิโล
2 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
50 กว่าครั้งครับ
คนจังหวัด
สระแก้วครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากพี่น้องชาวจังหวัดสระแก้วเป็นกำลังใจให้นะครับวันนี้ เอาชนะกลับบ้านได้
ขอโชคดีมันครับ
สวัสดีครับผมเพชรชโยแบงค์ทองคำใต้เพชรบุรีครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ใต้เพชรบุรีครับ
ก็อยู่ที่ระยองที่เดิมเลยมีใครช่วยเป็นผู้ป้องซ้อมเราบ้าง
ครับ พี่ๆน้องๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
15ครับ
สูงเท่าไหร่
สูง160 กว่า
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
47ครับ
มวยสไตล์
เข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอเพชรฟูจินะเคยต่อยเขาไหม
เคยไม่เคยครับ
ยังไม่เคยอันนี้ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครับ ยังครับ
เขาแล้วเดี๋ยวไม่ดูด้วย
เอ้ย ศึกษาแล้ว
อ๋อเขามวยสไตล์
ฝีมือครับเตะ
วันนี้มาเจอเพชรฟูจิวางเกมวางแผนไงดี
รอดูเวทีครับ
ล่าสุดต่อยไหนไว้
ต่อยที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับ
อันผาดครับ
เปรมั่ง
ชนะ
ชนะคะแนนวันนั้นเวทเท่าไหร่
เวท43ครึ่งครับ
วันนี้ต่อยเวทที่
44ครับ
44
44ครึ่ง
44ครึ่งเมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้ว
ครับ
เป็นไงบ้าง
ผ่านครับ
ผ่านเรียบร้อยร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับค่ายมาเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
คุมมา3 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ประมาณ70กว่าไปครับ
คนจังหวัด
สตูลครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อยอ่ะ
ฝากเชียร์ชาวสตูลเชียร์ผมด้วยครับจะทำให้เต็มที่ครับ
วันนี้ ขอโชคดีขอครับโอ้ย
สวัสดีครับผมสุภเจนสพงศ์มรครับ
ไฟท์เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมา1 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สพงศ์มรครับ
ก็อยู่ที่ สงขลาที่เดิมเลยมีใครช่วยเป็นผู้บังคับซ้อมตอนนี้
ครับ เพื่อนพี่ๆในค่ายครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
15
สูงเท่าไหร่ครับ
160กว่า
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
50แบบ
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอคู่ปรับเก่าเรานาเพชรใหม่ล่าสุดต่อยที่นี่วันนั้นเป็นไง
แพ้แค่นี้นะ
พ่ายแพ้เข้าไปแพ้แบบไหนเบียดกันหรือว่าขาด
เบียดเบียด
อ๋อเบียดกันเขามวยสไตล์
เดินครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกันใหม่คิดว่าวันนี้เอาคืนได้ไหม
ได้
มั่นใจเลย
มั่นใจ
วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
43ครึ่งครับ
43ครึ่งวันนี้ต่อยเวทที่
44ครึ่งครับ
44ครึ่งแล้วเมื่อกี้ชั่งหนักแล้วเป็นไงบ้าง
เกินอยู่ 1.3 ครับ
ก็เดี๋ยวมายืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
พร้อมมาล้างตาเลยพร้อมมาเอาชนะคืนนะ
ครับ ใช่
คุมมากี่กิโลไฟนี้
คุมมา2-3 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
40ไฟได้
คนจังหวัด
สตูลครับ
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเพื่อนๆพี่ๆในค่าย FC สพงศ์เป็นกำลังใจด้วยครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะคืน
ครับ
อ่ะขอโชคดีก่อนครับ ไปครับ
สวัสดีครับผมเพชรใหม่เพชรสำนึกหรือเพชรใหม่กระเป๋าลิงกี้ครับ
ไฟนี้เราซ้อมมากี่วัน
เกือบเดือนได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรสำนึกครับ
ก็อยู่ที่จังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
มีใครเป็นคู่เบ้าซ้อมบ้างตอนนี้
มีพี่ดับดำมีฝรั่งครับอยู่ที่ค่ายครับ
ครับพี่ๆในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเรา
ครับ 14 ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
160 กว่าครับ
น้ำหนักปล่อย
48 49
ๆมวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับ ซุปเปอร์จิ๋ว
คู่ปรับเก่าครับ
อ๋อเคยต่อยกันมาเหรอ
ใช่ครับ
ล่าสุดเลยป่ะ
ใช่ครับ
วันนั้นเป็นไง
ชนะคะแนนครับ
อ๋อเคยชนะเขามาเขาชนะแบบไหนเบียดกันหรือว่าขาด
บิดเบียดครับ
อ๋อเบียดกันเขามวยสไตล์อะไร
มวยเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาแก้มือที่นี่ก็วันนั้นก็เจอที่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาวันนี้ให้เขามาแก้มือ
ครับ
คิดว่าวันนี้แก้มือเราได้ไหม
นายยำแค้นได้ครับ
ย้ำเลยเหรอวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ตอนนั้นต่อยเวท43ครับ 43.5
43 วันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่
44.5
44.5 ก็คือขึ้นมาโลครึ่งแต่ก็ไม่มีปัญหา
ครับ ไม่มีปัญหา
เมื่อกี้ชั่งหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ขาดครับ
มาขาดมาสบายเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
สมบูรณ์แข็งแรงครับ
วันนี้ก็พร้อมย้ำชัยชนะเลย
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ประมาณ3-4 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
20 ไปครับ
คนจังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
เด็กกาฬสินธุ์อ่ะฝากเชิญชวนแฟนครับ
ฝาก ทางกาฬสินธุ์ครับชาวเลศด้วยครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้ ขอโชคดีก่อนครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมคีแลนพุ่มพันธ์ม่วงครับ
ไฟท์เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อม2 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายพิเศษเลยครับ
อยู่ที่นครที่เดิมเนาะมีใครเป็นผู้บังคับซ้อมตอนนี้
ติด ใช่ ก็มีพี่ๆในค่ายช่วยครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
17 ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
167ครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
54 55ครับ
มวยสไตล์
มวยเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอพี่สีแดงนะ
ใช่
ไม่เคยต่อยกันแน่นอน
ไม่เลย
ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ศึกษา
เขามวยสไตล์
ก็เป็นมวยเข่าด้วยแบบครบเครื่องด้วย
วันนี้มาเจอเขานะ
ใช่
วางเกมวางแผนไงดี
ก็รอดูบนเวทีครับ
ล่าสุดต่อยไปที่
ต่อยที่ช่อง7ครับ
วันนั้นต่อยกับ
ต่อยกับอนันตชัยครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ก็ จะจากนั้นครับ
ชนะน้องมาวันนั้นเวทเท่าไหร่
115
115วันนี้ต่อย
14ครับ
114บีบไหม สบายสบายเมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
เกินอยู่ปอนด์ครับ
ก็มาวิ่งยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายตอนนี้
ใช่ 100%
สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับ ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
2-3 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
10 กว่าไว้ครับ
คนจังหวัด
นครศรีธรรมราช
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากจากวันที่เชียร์ผมเดือดเต็มที่แน่นอนครับ
ขอโชคดีก่อนครับ
สวัสดีครับผมเรียนไทยกอเพชรสุทธิพงศ์
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
3 อาทิตย์กว่า
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
กอเพชรสุทธิพงศ์
อยู่ที่ไหนในค่ายนี้
อยู่เชียงใหม่
มีใครเป็นผู้บังคับซ้อมแล้วมั้งครับ
ขอเพื่อนๆพี่ในค่าย
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
อายุ15
สูงเท่าไหร่
160
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
56
มวยสไตล์อะไรครับ
สไตล์บู
วันนี้เลยต้องมาเจอกับบิ๊กบูม
ครับ
เคยต่อยเขาไหม
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง เขามวยสไตล์ไหน
คือ สไตล์เข่า
วันนี้เจอบิ๊กบูมนะวางเกมวางแผนไงดี
ครับ ตามสไตล์เราดู
ล่าสุดต่อยไหนมา
ต่อยที่เชียงใหม่
อันนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ช่างต่อย
เวทเท่าไหร่
110 ปอนด์
110เหรอวันนี้ต่อย116เลยเหรอ
ครับ
แล้ว เป็นไงชนะหรือแพ้ที่นู่น
แพ้คะแนน
แพ้คะแนนวันนี้เลยมาที่นี่เลยเนาะเคยมาต่อยที่นี่ยัง
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยตื่นเต้นไหม
นิดหน่อย
ตอนบ่ายเขาตื่นเต้นนะเมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง116เกินหรือขาดหรือพอดี
ขาดนิดหนึ่ง
ออกมาขาดนิดนึงมาสบายเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
100%
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่เอาชัยชนะนะ
ครับ
คุมมากี่กิโล
ประมาณ4 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
30 กว่า
คนจังหวัด
เชียงใหม่
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อยอะ
พรุ่งนี้ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะ
ครับ
ขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับ
ไป
นะครับเพชรสีแดงติดเจริญทรัพย์ครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
2-3 อาทิตย์นะ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เจริญทรัพย์ครับ
อยู่ที่เดิมที่ปทุมเนาะมีใครช่วยเป็นผู้บังซ้อมไฟนี้
ใช่ครับ ครับมีพี่โฟวินเพชรสองคม
เบิกพี่ๆตรงไหนค่ายช่วยกัน
ใช่
ตอนนี้เราอายุ
18นะ
สูงเท่าไหร่ครับ
160 กว่า
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
55 56
มวยสไตล์
ได้หมดเลย
วันนี้จะต้องมาเจอกับคีเลียนเนาะเคยต่อยคีเลียนไหม
ไม่เคย
ไอ้นี่ครั้งแรกเลยแล้วศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ศึกษามาบ้าง
เขามวยสไตล์
มวยเดินนะมีหมัดมีเข่า
วันนี้มาเจอคีเลียนวางเกมวางแผนให้ดี
เรื่อยๆใช่
ตามสไตล์เราเนาะ ล่าสุดต่อยไว้ที่
ราชดำเนิน
วันนั้นต่อยกับ
โคชิ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะน็อกนะครับ
วันนั้นต่อยอยู่เวท 112นี่ต่อย114เนาะ
112 ใช่
วันนี้ต่อยตอนบ่าย
นะ
เคยต่อยตอนบ่ายไหม
ยังไม่เคย
ครั้งแรกเลยเหรอแล้วได้ปรับแผนการซ้อมไหม
ใช่ ปรับมาแล้ว
ก็มาซ้อมบ่ายแทน
ได้
แล้วเมื่อกี้ซ้อมหนักแล้วเป็นไงบ้าง
เกินอยู่นิดหน่อย
อ๋อก็ยืดเส้นยืดสายเอาเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ใช่ 100%
สมบูรณ์แข็งแรง
ใช่
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับใครมาเดิม
ใช่
คุ้มมากี่กิโลไฟนี้
ก็4 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
50 ไฟต์
คนจังหวัด
ปทุมครับ
เด็กปทุมอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับแล้วนะ
ก็ฝากเชียร์ฝากให้ใจกำลังใจผมด้วยไฟต์นี้เต็มที่
วันนี้ เต็ม วันนี้ขอโชคดีก่อนครับ
ผมครับ
สวัสดีครับผมเพชรฟูจินายกซอยเวียงยองขอบคุณครับ
ไฟนี้เราซ้อมมากี่วัน
2 อาทิตย์ได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ที่สถานีครับ
อยู่ที่
เชียงใหม่ครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเราบ้าง
มีพี่เหมือนก็เพื่อนๆในค่าย
ตอนนี้อายุเท่าไหร่เรา
13ครับผม
สูงเท่าไหร่
165
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
47 48ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเพชรโยเนาะเคยต่อยเขาไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครับ
เขามวยสไตล์
ไม่เข้าครับ
วันนี้มาเจอเพชรโยวางเกมวางแผนไงดี
ก็ แค่เกมบนเวทีครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ที่อำนาจ
วันนั้นต่อยกับ
เพชรสิงห์ชัยครับ
เป้มั่ง
แพ้คะแนนครับ
ไปคะแนนไปเหรอวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
102.5
วันนี้ต่อย
ตอนนี้ต่อย 45.5
145.5เมื่อกี้ลองสอบหนักแล้วเป็นไงมั่ง
เกินนิดหน่อย
มายืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครนะ มาแจ้งเกิดด้วย
ไม่ใช่เคย
คุมมากี่กิโล
ผมมัน4-5 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
30-40 ครั้งครับ
คนจังหวัด
ขอนแก่นครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้ ขอโชคดีก่อนครับ